สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือน ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีบุคลิกลึกลับเข้มแข็ง และมีพลังงานที่เข้มข้น พวกเขามักจะมีความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานสูงมีความเด็ดเดี่ยวในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จชาวพิจิกมีความรู้สึกไวและลึกซึ้งสามารถรับรู้อารมณ์ และความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีพวกเขามักจะมีสัญชาตญาณที่แม่นยำและมีพรสวรรค์ในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆในขณะเดียวกันชาวพิจิกก็มีด้านที่เข้มงวดและเอาจริงเอาจังบางครั้งอาจดูเย็นชาหรือไม่เป็นมิตร ในสายตาคนอื่น แต่ภายในใจพวกเขามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนชาวพิจิกมักจะรักษาความลับได้ดีและมีความจงรักภักดีสูงต่อคนที่พวกเขาไว้ใจพวกเขาชอบค้นหาความจริงและความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆพื้นดวงโดยรวม เดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในหลายด้านของชีวิตแต่ด้วยพลัง และความเข้มแข็ง ที่มีอยู่ในตัวพวกเขาจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนตัวเองและวางแผนชีวิต ในระยะยาวความสัมพันธ์กับผู้อื่น อาจมีความตึงเครียดบ้างแต่ก็เป็นโอกาสดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ด้านการงาน ในด้านการงานชาวพิจิกจะพบกับความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือได้รับมอบหมายงานที่ยากและซับซ้อนมากขึ้น แต่ด้วยความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาชาวพิจิกจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานอาจสังเกตเห็นผลงานของคุณมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับมากขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนื่องจากชาวพิจิกอาจมีอารมณ์ที่รุนแรงและแสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมาเกินไปควรใช้ความสุขุม และการทูตในการจัดการกับความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ชาวพิจิกควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือการลงทุนที่เคยคาดหวังไว้อาจไม่เป็นไปตามแผนควรใช้ความระมัดระวังและไม่ตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างรวดเร็วเกินไป อย่างไรก็ตามด้วยสัญชาตญาณที่ดีของชาวพิจิกพวกเขาอาจมองเห็นโอกาสทางการเงินที่ซ่อนอยู่ซึ่งคนอื่นอาจมองข้ามนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น เนื่องจากอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินเพื่อปลอบประโลมตัวเองในช่วงที่มีความเครียดหรือความกดดัน ด้านการเรียน สำหรับชาวพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ก็มีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างมาก ความสามารถในการวิเคราะห์และความอยากรู้อยากเห็นของชาวพิจิก จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการศึกษาหัวข้อที่ซับซ้อนหรือลึกซึ้ง อาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญในเดือนนี้ ซึ่งอาจสร้างความกดดันให้กับชาวพิจิกแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการจดจ่อกับงานพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ควรระวังเรื่องการแข่งขันหรือการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นมากเกินไปเนื่องจากอาจนำไปสู่ความเครียด และความวิตกกังวล ควรมุ่งเน้นที่การพัฒนาตนและการเรียนรู้เพื่อความเข้าใจอย่างแท้จริงมากกว่าการแข่งขันกับคนอื่น ยอดค้าขาย สำหรับชาวพิจิกที่ทำธุรกิจ หรือการค้าขายเดือนนี้อาจมีความผันผวน ในยอดขายหรือรายได้อาจมีช่วงที่ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสลับกับช่วงที่ยอดขายตกต่ำความสามารถในการปรับตัวและการวางแผนล่วงหน้าจะเป็นสิ่งสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์นี้ ควรใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ตลาดและความต้องการของลูกค้าเพื่อปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาการขยายธุรกิจไปสู่ตลาดใหม่ หรือเพิ่มผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆ ในขณะเดียวกันควรระมัดระวังในการทำข้อตกลงหรือสัญญาทางธุรกิจใหม่ๆ ควรอ่านรายละเอียด อย่างละเอียด และไม่รีบร้อนตัดสินใจหากมีข้อสงสัยควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาทางกฎหมาย เกณฑ์การเดินทาง ในด้านการเดินทางเดือนนี้ชาวพิจิกอาจมีโอกาสได้เดินทางทั้งในระยะใกล้และไกลการเดินทางอาจเกี่ยวข้องกับงานหรือเป็นการพักผ่อนส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแบบไหนการเดินทางนี้จะนำมาซึ่งประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆที่มีค่า อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการวางแผนการเดินทางโดยเฉพาะเรื่องการจองที่พัก และการเดินทางอาจมีความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงแผนอย่างกระทันหัน ควรเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ สำหรับชาวพิจิกที่ต้องเดินทางเพื่อธุรกิจอาจมีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจใหม่ๆหรือได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ควรใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ความรัก ในด้านความรักเดือนนี้ชาวพิจิกอาจเผชิญกับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว อาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีในการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจกับคู่ของคุณการแก้ไขปัญหาร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งขึ้น สำหรับชาวพิจิกที่โสดอาจมีโอกาสได้พบกับคนพิเศษ ในเดือนนี้แต่ควรระมัดระวังในการเปิดใจกับคนแปลกหน้าเร็วเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเข้าใจอีกฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจัง ความเข้มข้นทางอารมณ์ของชาวพิจิกอาจทำให้เกิดความรู้สึกหึงหวงหรือครอบครองมากเกินไปพยายามควบคุมอารมณ์เหล่านี้ และให้อิสระกับคู่ของคุณบ้างการสร้างสมดุลระหว่างความใกล้ชิด และความเป็นอิสระจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีความสุข การเสริมดวงด้านความรัก หนึ่ง ใช้เครื่องรางเสริมความรัก พกเครื่องรางเสริมความรักเช่นหินโรสควอตซ์หรือกำไลข้อมือที่มีสัญลักษณ์ของความรักจะช่วยเสริมดวงความรัก สอง การใส่เสื้อผ้าสีมงคล การเลือกใส่เสื้อผ้าสีชมพูหรือสีแดงจะช่วยเสริมเสน่ห์และดึงดูดความรักเข้ามา สาม การสื่อสารอย่างเปิดเผย การเปิดใจสื่อสารกับคนรักหรือคนที่คุณสนใจจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความเข้าใจกันมากขึ้น การเสริมดวงด้านการค้าขาย หนึ่ง วางตุ๊กตาแมวกวัก การวางตุ๊กตาแมวกวักในร้านค้าจะช่วยเสริมดวงการค้าและดึงดูดลูกค้าเข้ามา สอง การจัดร้านให้เป็นระเบียบ การจัดร้านค้าให้สะอาดและเป็นระเบียบจะช่วยเสริมดวงการค้าและทำให้ลูกค้าประทับใจ สาม การใช้เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียในการทำการตลาดจะช่วยเสริมดวงการค้าและเพิ่มยอดขาย การเสริมดวงด้านการเดินทาง หนึ่ง พกเครื่องรางป้องกันภัย การพกเครื่องรางป้องกันภัย เช่นตะกรุดหรือพระเครื่องจะช่วยเสริมดวงการเดินทางให้ปลอดภัย สอง การวางแผนการเดินทางล่วงหน้า การวางแผนการเดินทางอย่างละเอียด และการเตรียมตัวให้พร้อมจะช่วยเสริมดวงการเดินทางให้ราบรื่น สาม การทำบุญก่อนเดินทาง การทำบุญก่อนการเดินทาง เช่น การถวายสังฆทาน จะช่วยเสริมดวงการเดินทาง และทำให้การเดินทางปลอดภัย ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ